แน่นอนตำแหน่งของเขาเนี่ยมันก็คือแบ็คขวาแหละครับแต่จะเป็นแบ็คขวาเมื่อคุณเล่นเกมรับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ทีมเล่นเกมรุกเขาจะกลายเป็นปีกขวาจากนั้นก็จะกลายเป็นเบอร์8จากนั้นก็จะกลายเป็นเบอร์6หรือจะกลายเป็น playmaker เขาทำได้หมดเลยเพราะเขาสร้างความแตกต่างให้กับเราได้นั่นคือความหลากหลายที่คล็อปพยายามสร้างเทรนด์ขึ้นมาครับ ผมไม่เคยกังวลเลยครับไม่เคยเสียใจในเรื่องของความผิดพลาดผมไม่กลัวที่จะทำผิดพลาดผู้เล่นคนอื่นอาจจะเห็นการจ่ายบอลที่เสี่ยงและคิดว่าเฮ้ยมันอาจจะไม่เข้าเป้าก็ได้แต่ผมคิดในแง่บวกเสมอเมื่อมีโอกาสเมื่อมีจังหวะที่มันเหมาะสมซึ่งกับลิเวอร์พูลเนี่ยเขาสามารถเสี่ยงได้ตลอดเวลาเลยครับแต่ในชุดของทีมชาติอังกฤษเขาไม่ได้รับอนุญาตให้เล่นเสี่ยงแบบนั้นได้ครับ
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับต้อนรับสู่ฟุตบอลลิสต้านะครับกับผมจิตรกร ศรีคำเครือครับและนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลนะครับ Main Stand Thailand ของเราเหมือนเดิมครับ ช่วงพักเบรกทีมชาติก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนบรรยากาศเนาะเราได้เห็นนักเตะหลายๆคนนั้นกลับไปรับใช้ชาติแล้วก็สร้างผลงานได้อย่างที่เราเห็นกันนั่นแหละครับดีบ้างไม่ดีบ้างอะไรก็ว่าไปแต่มันก็มีประเด็นที่สามารถหยิบจับมาส่งต่อกันได้ครับนั่นคือเรื่องของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ครับล่าสุดนี่ปั่นฟรีคิกใส่ฟินแลนด์โอ้โหสวยสดงดงามเหลือเกินแล้วมาจากการเล่นตำแหน่งแบ็กซ้ายน่าสนใจนะครับผมว่าเทรนต์เป็นหนึ่งในนักเตะที่ถูกตั้งคำถามแบบอย่างยาวนานมากอะมันไม่มีคำตอบที่มันสะเด็ดน้ำสักทีว่าเฮ้ยสรุปแล้วเทรนต์ควรเล่นตำแหน่งไหนในทีมชาติอังกฤษกันแน่น่าสนใจครับทั้งที่เวลาอยู่กับลิเวอร์พูลเนี่ยเราเห็นกันอยู่แล้วว่าศักยภาพของเขานั้นมันโดดเด่นขนาดไหนเป็นนักเตะคนสำคัญของลิเวอร์พูลขนาดไหนแต่พอไปเล่นทีมชาติทีไรมักหาที่ลงในตำแหน่งตัวจริงไม่ค่อยได้หรืออาจจะมาแบบมาหายหายไม่ค่อยมีความเสถียรเท่าไหร่ทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นวันนี้เลยชวนมาคุยกันมาวิเคราะห์กันแล้วกันครับเอาแบบให้มันเห็นรอบด้านครับทุกมุมมองว่าเหตุผลมันคืออะไรกันแน่ติดตามที่นี่พร้อมๆกันนะครับสำหรับเทรนต์โอ้ผมว่าเขาคือลูกชายของเมืองได้เลยนะครับเป็นสเกลเซอร์ที่เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจของคนเมืองท้องถิ่นลิเวอร์พูลโดยเฉพาะแฟนๆลิเวอร์พูลนะครับเราเห็นกันมาเนาะเด็กสเกลเซอร์ที่เติบโตขึ้นมากลายเป็นนักเตะชั้นยอดของสโมสรนะครับไล่ตั้งแต่ในยุคแบบสไปซ์บอยก็ได้ครับไล่ๆมาเนี่ยนะฮะร็อบบี้ฟาวเลอร์แม็กมานามานไล่มาถึงแบบสเวนเจอราร์ดเจมี่คาราเกอร์อะไรก็ตามแต่มาถึงยุคนี้เนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่าสเกลเซอร์เบอร์หนึ่งที่แฟนๆรักในทีมลิเวอร์พูลก็คือเทรนต์ซึ่งบทบาทของเขาเนี่ยถ้าเรามองไม่เห็นภาพเนาะเวลาอยู่ในชุดของลิเวอร์พูลเนี่ยวิธีการเล่นหรือบทบาทเนี่ยมันค่อนข้างชัดเจนมากครับถ้าพูดคำจำกัดความ ง่ายๆคือแบ็คขวาจอมบุกเลยครับแต่เป็นการบุกที่สามารถชี้เป็นชี้ตายหรือสร้างความแตกต่างให้กับเกมรุกของทีมได้ด้วยคุณภาพจากการเปิดบอลของเขานั่นแหละครับลูกสั้นลูกยาวการครอสบอลอย่างธรรมชาติหรือการเปิดโค้งหรืออะไรก็ตามแต่หรือแม้กระทั่งการเปิดแบบ early cross เปิดเร็วครับก่อนที่จะไปถึงเส้นกรอบเขตโทษด้วยซ้ำไปชิงเปิดก่อนเลยแล้วลูกก็โค้งเข้าหาเป้าหมายเข้าหาเพื่อนร่วมทีมเป็นประตูมันมีทั้งความแม่นยำ speed ที่ดีและสร้างความแตกต่างนั่นแหละครับจากทักษะของการเปิดบอลของเขาซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในอาวุธลับสำคัญของลิเวอร์พูลโดยเฉพาะในยุคของเยนคล็อปที่เรียกได้ว่าเป็นผู้ปั้นมากับมือครับเป็นผู้สร้างแล้วก็เป็นผู้แบบตัดสายสะดือส่งเทรนต์ขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ด้วยซ้ำซึ่งนั่นคือภาพจุดแข็งที่เราเห็นชัดๆครับและเช่นกันครับถ้าเรามองไปที่จุดอ่อนมันก็เป็นภาพชัดเหมือนกันนั่นคือเรื่องของเกมรับสมาธิในการแบบเล่นเกมรับหรือการดวลเดี่ยวกับคู่แข่งมักจะมีปัญหาในเรื่องของการประกบตัวอยู่เสมอเป็นคำที่แบบถูกเรียกอยู่เรื่อยๆครับโอ้โหแบ็กจอมบุกขึ้นแล้วลงไม่ทันพื้นที่ด้านหลังของเทรนต์จึงเป็นอาหารอันโอชะของคู่แข่งถ้าหากคุณจะเล่นเกมสวนกลับใส่ลิเวอร์พูลพื้นที่นั้นจะเป็นแบบจุดแรกเลยครับเพียงแต่ว่าในมุมมองการใช้งานของเยนคล็อปเขารับรู้ครับว่าใช่ครับเทรนต์มีจุดแข็งและก็มีจุดอ่อนแต่มันต้องเดินไปข้างหน้าด้วยความสมดุลที่สุดคล็อปรู้เสมอครับว่าการใช้นักเตะที่เขามีให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดเนี่ยคือการเอาจุดเด่นของนักเตะคนนั้นออกมาครับแล้วก็หาทางหนีที่ไล่ว่ามันจะแก้ไขกันอย่างไรซึ่งในช่วงปลายๆของยุคเยนคล็อปเราก็จะเห็นครับว่าเทรนต์จะมีส่วนร่วมในแดนกลางมากขึ้นปรับวิธีการเล่นซื้อเกมรุกเต็มตัวไปเลยซื้อการเปิดบอลที่มันแม่นยำไปเลยเพื่อรีดศักยภาพของเทรนต์ออกมาได้เยอะที่สุดและเกิดผลประโยชน์ให้กับทีมมากที่สุดคล็อปเคยให้สัมภาษณ์ในเรื่องนี้ครับบอกว่าแน่นอนตำแหน่งของเขาเนี่ยมันก็คือแบ็คขวาแหละครับแต่จะเป็นแบ็คขวาเมื่อคุณเล่นเกมรับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ทีมเล่นเกมรุกเขาจะกลายเป็นปีกขวาจากนั้นก็จะกลายเป็นเบอร์8จากนั้นก็จะกลายเป็นเบอร์6หรือจะกลายเป็น playmaker เขาทำได้หมดเลยเพราะเขาสร้างความแตกต่างให้กับเราได้เขาเล่นในตำแหน่งที่แตกต่างหลายตำแหน่งในสนามซึ่งมันเกิดขึ้นในเกมเดียวด้วยซ้ำไปนั่นคือความหลากหลายที่คล็อปพยายามสร้างเทรนด์ขึ้นมาครับและยิ่งถ้ามองในภาพใหญ่ๆนะฮะลิเวอร์พูลเป็นทีมที่พลังงานมหาศาลมากครับโดยเฉพาะในยุคของเยนคล็อปเดินหน้าแบบเครื่องจักร pressing ดุดันวิ่งไล่วิ่งเข้าใส่นักเตะทั้ง11คนเล่นเกมรับและเกมรุกพร้อมๆกันไม่ใช่เป็นหน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่งมันยิ่งทำให้จุดเด่นของเทรนต์เนี่ยถูกนำมาใช้เกิดประโยชน์มากขึ้นส่วนจุดอ่อนของเขาอาจจะมีเห็นอยู่บ้างประปรายครับโดนวิจารณ์บ้างเมื่อทีมเสียประตูแต่สิ่งที่มันต้องยอมรับก็คือจุดเด่นของเขาเนี่ยมันคุ้มค่าต่อการเสี่ยงครับในมุมมองของลิเวอร์พูลที่เหลือก็พยายามแก้ไขในเรื่องของจุดอ่อนครับเพราะถ้าเรามองที่ตัวเลขสถิตินะครับณเวลานี้ครับตั้งแต่ขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่เขาทำไป23ประตูและ87แอสซิสต์ซึ่งมาจากตำแหน่งแบ็คขวาครับในสโมสรลิเวอร์พูลมันเป็นตัวเลขที่มหัศจรรย์มากครับมันเป็นข้อบ่งบอกได้อย่างนึงครับว่าไอ้คำว่าคุ้มค่ากับการเสี่ยงเนี่ยมันคือผลลัพธ์ที่ได้ตรงนี้แหละครับคราวนี้ถ้าเรามองไปที่ในชุดทีมชาติอังกฤษอันเนี้ย เห็นความแตกต่างแล้วครับ หลักๆเลยนะฮะกลยุทธ์ปรัชญาของโค้ชไม่เหมือนกันจากยุคของเยนคล็อปจนถึงยุคปัจจุบันครับ Arne Slot อาจจะมีรายละเอียดปลีกย่อยที่ต่างกันแต่ว่าโครงสร้างคล้ายๆกันแต่กับทีมชาติอังกฤษในยุคของเกเรธ เซาเกตเราก็เห็นครับว่ากลยุทธ์แตกต่างกับลิเวอร์พูลอย่างมากหรือณปัจจุบันกุนซือรักษาการอย่างลีคาสลีย์ต่อให้ได้รับคำชื่นชมว่าทันสมัยกว่าเกเรธ เซาเกตนะแต่ก็ยังไม่ได้เห็นภาพชัดเจนว่าเฮ้ยมันจะเป็นรูปแบบหรือวิธีการที่เทรนต์คุ้นเคยกับการเล่นในระดับสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยแทบจะถอยหลังได้หกล้มครับเดินเครื่องอย่างเดียววิ่งไล่วิ่ง press บีบแย่งเสียบอลแย่งกลับมาให้เร็วที่สุดเปลี่ยนจากรับเป็นรุกอย่างฉับพลันและมีความหลากหลายครับทั้งบอลสั้นบอลยาวบอล direct ความแม่นยำจากการเปิดของเทรนต์หรือแม้กระทั่งการเติมจากด้านซ้ายของแอนดี้โรเบอร์สันมันผสมผสานด้วยความสมดุลทั้งหมดซึ่งคล็อปก็บอกว่าที่ลิเวอร์พูลเราเล่นกันแบบนี้แหละครับสำหรับผมเมื่อคุณเล่นเกมรับพลาดหรือดวลตัวต่อตัวในขณะเล่นเกมรับไม่สำเร็จสักครั้งมันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเลยแบ็คขวาคนอื่นก็เคยเป็นแบบนั้นคลายวอลเกอร์ก็เคยมีวันที่มันผิดพลาดแบบนั้นแต่แน่นอนว่าไม่มีใครมองว่าเป็นเรื่องใหญ่เพราะปกติแล้วเขาเป็นกองหลังที่เก่งมากๆดังนั้นต่อให้การเล่นผิดพลาดเกิดขึ้นมันก็เป็นธรรมชาติของการเล่นฟุตบอลกลับกันถ้ามันเกิดขึ้นกับเทรนต์มันจะเป็นเรื่องราวที่แตกต่างออกไปครับมันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ทันทีเราเขาต้องพิสูจน์ตัวเองในเรื่องของเกมรับอยู่เรื่อยๆมุมมองของคล็อปก็คือมันเกิดขึ้นได้ครับเพราะด้วยปรัชญาการเล่นของลิเวอร์พูลมันเป็นแบบนี้ พร้อมที่จะเสี่ยงพร้อมที่จะเดินเครื่องพร้อมที่จะวิ่งไล่ไปข้างหน้าพร้อมที่จะแย่งบอลกลับมาพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนเกมรับเป็นรุกและมีการโจมตีที่มันหลากหลายเพราะฉะนั้นมันเกิดขึ้นได้เมื่อคุณอาจจะมีช็อตที่พลาดในเกมรับหรือดวลเดียวเอาไม่อยู่แต่พอเป็นเทรนต์เนี่ยมันโดนจับตามองเสมอตัดภาพมาที่ทีมชาติอังกฤษครับเอายุคของเกเรธ เซาเกตก็ได้ครับเห็นภาพชัดเจนเพราะว่าช่วงเวลาเดียวกันเซาเกตก็คุมทีมชาติอังกฤษมา 8-9 ปีเหมือนกันครับไล่เลี่ยกับตอนที่เยนคล็อปคุมทีมลิเวอร์พูลนั่นแหละเราจะเห็นความแตกต่างครับไม่ได้มาตัดสินว่าแผนไหนดีแผนไหนไม่ดีนะแต่มันเป็นกลยุทธ์ของโค้ชที่แตกต่างกันครับเพราะฟุตบอลของเกเรธ เซาเกตเราเห็นครับว่าชัวร์เกมรับต้องแน่นซื้อความแน่นอนปลอดภัย สารตั้งต้นต้องมาจากเกมรับที่แข็งแกร่งอย่าเสียประตูง่ายๆอย่าเสี่ยงเยอะเกินไปและด้วยวิธีการเล่นแบบนี้แหละครับตัดภาพไปที่ลิเวอร์พูลตอนที่เทรนต์แสดงผลงานออกมาเราจะนึกภาพตามได้เลยครับว่าเทรนต์จะมาเล่นในสไตล์ฟุตบอลทีมชาติอังกฤษของยุคเกเรธ เซาเกตเนี่ย ไม่เหมือนกับตอนที่เล่นกับลิเวอร์พูลแน่ๆมันต่างอย่างสิ้นเชิงครับนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเมื่อติดทีมชาติอังกฤษเทรนต์จึงไม่สามารถเป็นแบ็คขวาตัวหลักให้กับทีมได้เลยเพราะด้วยวิธีการเล่นไม่เหมือนกันครับเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์ใหญ่เราก็จะเห็นแล้วไม่คลายวอลเกอร์ก็คีแรนทริปเปียร์ที่มักจะรับโอกาสก่อนซึ่งถ้ามองในมุมของเกเรธ เซาเกต ไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้นะครับเขารู้อยู่แล้วครับว่าเทรนต์นั้นมีจุดเด่นหรือความยอดเยี่ยมตรงไหนการเปิดบอลของเขามันสร้างความแตกต่างได้ขนาดไหนชี้เป็นชี้ตายให้กับเกมรุกได้เขาจึงพยายามแก้ไขครับในทัวร์นาเมนต์ล่าสุดศึกยูโรที่ผ่านมาเราก็เห็นครับว่า พยายามจะจับเทรนต์ขึ้นไปเล่นเป็นกองกลางใส่เบอร์ 8 เลยครับซึ่งถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้ครับเทรนต์ก็ยังมีทักษะในการเล่นเป็นกองกลางตั้งแต่สมัยเด็กเยาวชนอยู่แล้วแต่ถามว่ามันเป็นพื้นที่ที่มันดีที่สุดหรือเปล่าที่รีดศักยภาพที่ดีที่สุดของนักเตะคนนี้หรือเปล่าคำตอบก็คือมันอาจจะยังห่างไกลจริงๆครับจากจุดพีคของเขาจากจุดเด่นของเขาที่เล่นในตำแหน่งแบ็คขวาจอมบุกจอมเปิดความแม่นยำต่างๆดังนั้นสถานะของเทรนต์ก็คือเวลาอยู่กับทีมชาติอังกฤษสไตล์การเล่นแตกต่างกับสโมสรลิเวอร์พูลแต่จุดเด่นของเขามันก็ยอดเยี่ยมจริงๆครับที่ไม่สามารถจะละทิ้งได้แต่ไอ้ครั้นที่จะปักหลักเป็นตัวจริงถาวรเลยมันก็สุ่มเสี่ยงแต่ถามว่าเขาสมควรเป็นตัวสำรองไหมคุณภาพของเทรนต์มันดีกว่าการเป็นตัวสำรองอยู่แล้วครับทีมชาติอังกฤษอยากจะใช้จุดแข็งของเทรนต์ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแน่ๆครับแต่จุดอ่อนของเขาในเรื่องของเกมรับมันก็อาจจะส่งผลโดยรวมกับทีมมากเกินไปเกรซ เซาเกตจึงเลือกใช้งานคนอื่นที่ชัวร์ในเรื่องของเกมรับมากกว่า เพราะวิธีการกลยุทธ์เป็นแบบนั้นครับถ้างั้นคุยกันต่อว่าแล้วทางออกมันจะเป็นแบบไหนล่ะแต่มันคงไม่ใช่ถึงขั้นว่าทีมต้องเปลี่ยนระบบเพื่อนักเตะคนเดียวใช่ไหมฮะมันคงไม่ถึงขั้นนั้นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นปัญหาที่เราคุยก็คือถ้าคุณอยากจะใช้จุดแข็งของเทรนต์ก็ต้องมีความละเอียดรอบด้านครับวางทางหนีทีไล่ให้กับเขาเมื่อเวลาต้องเล่นเกมรับหรือแม้กระทั่งโดนสวนกลับเร็วที่เขาอาจจะลงไปไม่ทันกุญแจสำคัญที่ทำให้เทรนต์นั้นเป็นนักเตะจากแบ็คขวาที่กล้าแบบกล้าเสี่ยงเปิดยาวกล้าได้กล้าเสียเพื่อสร้างสรรค์ให้กับทีมนะครับมันอาจจะมีความเสี่ยงอยู่บ้างแต่จุดเด่นของเขาคือเขาไม่กลัวความผิดพลาดครับเทรนต์เคยให้สัมภาษณ์บอกว่าผมไม่เคยกังวลเลยครับไม่เคยเสียใจในเรื่องของความผิดพลาดผมไม่กลัวที่จะทำผิดพลาดผมคิดว่านั่นเป็นความแตกต่างของผมเมื่อเทียบกับผู้เล่นคนอื่นๆผู้เล่นคนอื่นอาจจะเห็นการจ่ายบอลที่เสี่ยงและคิดว่าเฮ้ยจ่ายดีไม่จ่ายดีมันอาจจะไม่เข้าเป้าก็ได้หรืออาจจะคิดในแง่ลบกับความเสี่ยงแต่ผมคิดในแง่บวกเสมอเมื่อมีโอกาสเมื่อมีจังหวะที่มันเหมาะสมซึ่งกับลิเวอร์พูลเนี่ยเขาสามารถเสี่ยงได้ตลอดเวลาเลยครับเปิดไปเลย Early Cross วางบอลยาวสวิตช์ข้ามจากขวาไปซ้ายทำได้หมดเลยแต่ในชุดของทีมชาติอังกฤษเขาไม่ได้รับอนุญาตให้เล่นเสี่ยงแบบนั้นได้ครับเพราะวิธีการของเกรซ เซาเกตแตกต่างกับวิธีการของเยนคล็อปถ้าเรามองไปที่แบ็คขวาตัวจริงของทีมชาติอังกฤษอย่างคลายวอลเกอร์ก็ได้ครับต่อให้เป็นนักเตะที่แข็งแรงมีความรวดเร็ววิ่งสุดลงสุดได้แต่บทบาทหลักในการทำหน้าที่ของเขาก็คือเล่นเกมรุกได้บางจังหวะไม่ได้แบบโอ้โหขึ้นสุดค้างเติ่งขนาดนั้นแต่สิ่งสำคัญที่สุดคือโฟกัสในเรื่องของเกมรับเฝ้าระวังจัดการ หรือแม้กระทั่งโดนสวนกลับคลายวอลเกอร์ก็จะใช้ความเร็วของตัวเองเนี่ยแหละครับให้เป็นประโยชน์สูงสุดซึ่งบทบาทนี้ตอบโจทย์มากครับกับกลยุทธ์ของเกรซ เซาเกตฟูลแบ็กของเซาเกตมันต้องเป็นแบบนี้ครับพื้นฐานคือเกมรับไว้ก่อนเติมเกมรุกได้ตามจังหวะและโอกาสแต่โฟกัสที่เกมรับและสามารถมีความปราดเปรียวความคล่องแคล่วที่เอาชนะในการดวลเดี่ยวได้ถ้าอย่างนั้นแล้วทีมชาติอังกฤษจะต้องใช้งานเทรนต์อย่างไรคำตอบเราอาจจะต้องย้อนกลับไปในยุคที่เยนคล็อปใช้งานเทรนต์นั่นแหละครับคล็อปบอกว่าเทรนต์คือแบ็คขวาที่มีการเปิดบอลและเล่นเกมบุกที่ดีที่สุดในโลกแต่การไขเกมรับให้กับเทรนต์ให้ดีขึ้นคือการทำให้เขามีสมาธิกับหน้าที่ตรงนั้นมากขึ้นโดยเขาเคยยืนยันว่าไม่เคยปล่อยให้เทรนต์เล่นเกมรุกโดยอิสระโดยที่ไม่ต้องสนเกมรับอย่างที่แฟนบอลเข้าใจหรือที่สื่อเข้าใจ แต่สิ่งที่ช่วยกลบเกมรับให้กับเทรนต์คือการวางคนโดยรอบครับเพื่อนร่วมทีมนั่นแหละครับที่จะเข้ามาช่วยเหลือหรืออุดพื้นที่ cover ได้ซึ่งในสโมสรเราก็จะเห็นอยู่เรื่อยๆครับเมื่อเทรนต์เติมขึ้นมาเราอาจจะเห็นมิดฟิลด์สักคนนึงครับที่ถ่างออกไปคอยประคองตรงนั้นหรือแม้กระทั่งเซนเตอร์ฝั่งขวาจะเป็นอิบูโกนาเต้เจโรควานซ่าหรือใครก็ตามแต่จะขยับตัวเองขึ้นมาเพื่ออยู่ใกล้ในพื้นที่ตรงนั้นครับเพื่ออุดรอยรั่วให้ได้รับผิดชอบในพื้นที่เวลาที่เทรนต์ขึ้นไปเล่นเกมรุกณปัจจุบันพอเปลี่ยนมาเป็น Arne Slot ถึงตรงนี้เนี่ยลิเวอร์พูลเป็นทีมที่เสียประตูน้อยสุดในพรีเมียร์ลีกนะครับ7นัดแรกเสียแค่2ลูกเท่านั้นซึ่งจะบอกว่าเทรนต์ไม่มีส่วนร่วมก็คงไม่ถึงขนาดนั้นครับแต่เป็นเพราะว่าสล็อตนั้นยกระดับให้กับเทรนต์ครับในการเล่นเกมรับให้มันผิดพลาดน้อยที่สุดเนื่องจากฟุตบอลของสล็อตมันมีจังหวะจะโคนมากขึ้นมีความยืดหยุ่นมากขึ้นมีช่วงที่ทีมจะเล่นตั้งรับและก็มีช่วงที่ทีมจะโหมบุกเอาประตู หรือเป็นช่วงที่ทีมที่เน้นการครองบอลมันจะไม่ได้แบบถาโถมไปข้างหน้าแบบยุคของเยนคล็อปนั่นหมายความว่าเทรนต์ก็สามารถปรับตัวได้กำลังจะสื่อว่าถ้าอังกฤษจะปรับการใช้งานของเทรนต์โดยอุดรอยรั่วของเกมรับของเขาเขาสามารถปรับได้ครับเพราะลิเวอร์พูลก็ปรับให้เห็นแล้วเขาไม่สามารถเสี่ยงได้แบบ 100% เหมือนในยุคของเยนคล็อปอีกแล้วแล้วก็เทรนต์ต้องเล่นเกมรับมากขึ้นซึ่งโค้ชก็สามารถช่วยเหลือได้ผมเชื่อว่าเดอะค็อปหลายคนน่าจะเคยได้ยินคำให้สัมภาษณ์ของเทรนต์กับชล็อตนะครับเทรนต์บอกว่าคุยกับโค้ชอยู่เสมอครับผมอยากจะเป็นกองหลังที่ดีที่สุดผมอยากจะเป็นกองหลังที่ไม่มีใครอยากจะดวลด้วยเราจึงตกลงกันว่า Arne Slot ต้องเข้มงวดกับเรื่องเกมรับของผมให้มากขึ้นเป็นพิเศษเมื่อใดก็ตามที่มีคนมาเข้าใกล้และเอาชนะผมได้ง่ายๆผมก็เรียกร้องให้โค้ชนั้นชี้แจงให้เห็นเลยครับว่าผมผิดพลาดอย่างไรไอ้จังหวะนั้นๆเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นเราทำให้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่สำคัญมากขึ้นเราทำให้เรื่องนี้จะไม่สามารถเกิดขึ้นได้ง่ายอีกต่อไปซึ่งมันก็ประจวบเหมาะกับหลากหลายช่องทางของการสื่อสารครับที่มีการเปิดเผยอยู่เรื่อยๆครับว่ายุคของชล็อตสิ่งหนึ่งที่เขาทำก็คือจะมี section พิเศษครับเพื่อแก้ไขจุดอ่อนของนักเตะแต่ละคนแบบรายบุคคลนะครับอย่างเทรนต์นี่ก็ใช่เรื่องของเกมรับ อิบูโกนาเต้โดนแบบเคี่ยวเข็นเข้มงวดในเรื่องของการเปิดบอลยาวมากขึ้นเพราะมันเป็นหนึ่งอาวุธสำคัญครับวาง direct จากเซนเตอร์ข้ามมาแดนหน้าจากสมัยก่อนอาจจะหวังพึ่งได้แค่เฟอร์จิล ฟานไดค์แต่ยุคนี้มีคนที่ทำได้อิบูโกนาเต้ก็สามารถทำได้แล้วเทรนต์ก็ถูกเข้มงวดในเรื่องของเกมรับมากขึ้นเรื่อยๆซึ่งคำตอบที่ออกมามันก็คือการเสีย2ประตูจาก7นัดแรกนั่นแหละครับการยกเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยมันสามารถยืนยันได้ครับว่าเทรนต์ปรับได้ไม่ใช่เป็นนักเตะที่ละเลยเกมรับหรือเป็นแบ็คแล้วลงไม่ทันถ้าคุณสามารถคุยกับเขาสื่อสารกับเขาและแก้ไขปัญหาให้กับเขาได้เทรนต์ปรับได้ครับสามารถแก้จุดอ่อนของเขาได้โดยไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนทั้งทีมหรือเปลี่ยนวิธีการเล่นของคนอื่นเพื่อมาตอบโจทย์ให้กับนักเตะคนเดียวแบบนั้นมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วครับแต่สิ่งที่ต้องมองคือเขาคือทางเลือกอีกหนึ่งอาวุธของทีมชาติอังกฤษแต่จะใช้เขาอย่างไรต้องแก้ไขในจุดอ่อนที่เขามีนะครับอย่างที่ ลิเวอร์พูลเคยทำ อย่างที่ Arne Slot กำลังทำอยู่ ในปัจจุบันเนี่ยเทรนต์อายุ 26 นะฮะยังมีเส้นทางในการเติบโตอีกเยอะมากและถ้าเรามองว่าโดยเฉพาะในตำแหน่งกองหลังเนี่ย ยิ่งแก่ยิ่งมากประสบการณ์มันก็จะดีขึ้นแบบนี้ไปเรื่อยๆครับการตัดสินใจการยืนตำแหน่งการคาดการณ์ว่า play นี้ขึ้นแค่ไหนลงได้อย่างไรหรือทำยังไงให้มันสมดุลที่สุดมันจะค่อยๆดีขึ้นไปเรื่อยๆครับซึ่งถ้าเรามองจุดนี้นะครับอนาคตอันใกล้เนี่ยเทรนต์น่าจะเป็นตัวหลักในตำแหน่งแบ็คขวาของทีมชาติอังกฤษแน่ๆครับเพราะอย่างคาร์วอลเกอร์ก็เริ่มโรยราแล้วทริปเปียร์ก็เริ่มโรยราแล้วและด้วยคุณสมบัติของเขาเนี่ยมันชัดครับว่าโดดเด่นเพียงแต่ว่ามันต้องช่วยเหลือครับช่วยเหลือกันแก้ไขตรงจุดอ่อนซึ่งถ้าเราตอบกันอย่างตรงไปตรงมาครับว่าณปัจจุบันเนี่ยทำไมเทรนต์ยังหาตำแหน่งตัวหลักในทีมชาติไม่ได้สักทีทั้งที่โดดเด่นเหลือเกินกับสโมสรอันดับแรกคือแนวทางการเล่นไม่เหมือนกันครับลิเวอร์พูลกับอังกฤษเล่นไม่เหมือนกันอันดับต่อมาก็คือการแก้ไขจุดอ่อนมันต้องทำอย่างต่อเนื่องครับอยู่กับลิเวอร์พูลเนี่ยมันได้แก้ไขกันทุกสัปดาห์ทุก week เผลอๆซ้อมทุกวันเอาแก้กันไปแก้กันไปยิ่งในยุคของสล็อตยิ่งแบบเข้มงวดเข้าไปอีกในเรื่องของเกมรับแต่ทีมชาติ1เดือนอาจจะเจอกันทีนึงซึ่งความต่อเนื่องตรงนี้เนี่ยมันอาจต้องใช้เวลาครับอนาคตเมื่ออายุมากขึ้นเรื่อยๆความเก่ามันก็จะมาการตัดสินใจที่ดีขึ้นมันก็จะเสถียรขึ้นเราอาจจะต้องรอเวลาตรงนั้นแหละครับถึงจุดหนึ่งอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ดีของเทรนต์กับทีมชาติอังกฤษเพราะผมเชื่อว่าทุกๆคนเนี่ยตอบได้อย่างง่ายดายอยู่แล้วครับว่าเทรนต์ดีพอสำหรับเป็นนักเตะตัวจริงทีมชาติอังกฤษหรือเปล่าใช่ครับด้วยคุณภาพด้วยศักยภาพของเขาที่เราเห็นกันมาแต่มันอาจจะรอช่วงเวลาที่มันเหมาะสมจริงๆหรือการแก้ไขที่มันชัดเจนจากโค้ชคนใหม่ขึ้นอยู่กับแนวทางการเล่นของโค้ชด้วยครับว่าจะแก้ไขอย่างไรหรือช่วยเหลือไขเกมรับให้กับเทรนต์ได้อย่างไรเพื่อจะได้ใช้ประโยชน์จากเกมรุกของเขาอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยครับ น่าสนใจเหมือนกันนะฮะผมว่าจริงๆแล้วอ่ะมีนักเตะแบบนี้หลายคนครับโดดเด่นกับสโมสรมากแต่พอมาถึงทีมชาติแล้วมันทำไมมันไม่ลงล็อกกันสักทีซึ่งมันก็ หลากหลายเหตุผลหลากหลายปัจจัยครับเอามาเล่าสู่กันฟังในช่วงพักเบรกทีมชาติแบบนี้นะครับคิดเห็นไงกันบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้ครับขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามนะครับเหมือนเดิมครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Main Stand Thailand นะครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ